สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายสู่ผู้สู่คนพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ มุดน้ำยิงปลาคือเก่าแล้วพี่น้อง อยู่ทงอยู่ทาอยู่ตามห้วยตามหนอง ตามสะแทนนี่แหละครับ นี่แหละครับสะแทน ข้างหลังนี่ แถวนี้แหละพี่น้อง นี่ครับลำสะแทน โอ้น้ำไหม มันน้ำฝนด้วยพี่น้องนะน้ำเขาเจ้าสูบน้ำสะแทนขึ้นใส่เขา แรงครับพี่น้อง บ้านพญาตัวนี่แรงครับพี่น้องปีนี้ ใครเนี่ยแต่เขาเจ้ามีหน้าอยู่ไอ้ ที่สะแทนแหละครับ พอได้สูบน้ำใส่ ฝนก็บ่ตกจักเที่ยพี่น้องเอ้ยแรงครับ แดดก็บ่ดีปานใดเด้อมื้อนี้ ครึ้มหลายๆกว่า ก้อนที่ฟ้าเต็มอยู่ครับ ไปพี่น้อง พาไปเล่นน้ำครับไปทางนี้ล่ะ ก็สิมืดแน่เด้อพี่น้องอุ้มนี่ มื้อนี้เอาแนวอุดหูมานำครับพี่น้องนี่นี่ครับ ใส่ได้บ่นี่ยี่ห้อหยังบ่ มุดดูไรปวดหู ต้องหาแนวอุดหูนะครับ โอ้โห ปลาสามตัวพอดีพี่น้อง ก็สิบ่ทันยิงบ่แม่นหยังเด้ สองตัวนี่มันทอกัน แต่มันมีอีกตัวหนึ่งครับตัวบักใหญ่หนึ่ง แต่บ่รู้ว่าอยู่ในกล่องสิเห็นบ่ ก็เลยโดนยิงครับ สามตัวครับ มีตัวหนึ่งใหญ่กว่านี้ สองตัวนี้ทอกันครับ บัดที่นี่สิเห็นอีกบ่บุ ได้แต้มหนึ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาครับพี่น้องปลดแล้วครับ หอยไว้นี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งปลาสองตัวนี้ก่อน ยังมาอีกเสือพี่น้อง มุดลงไปเห็นเลยครับ แต่ว่าตัวใหญ่บ่เห็นพี่น้อง มีตัวคู่กันครับเนี่ย คือจะมานำหาคู่เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ วานสิบ่มาอีกไหม มุดน้ำลงไป ปวดปลาอยู่ตรงโดน ปวดปลาตัวนั้น บัดมุดลงไป รูๆมาอีกคนไหม ได้สองแล้วพี่น้อง ปลานกเขาครับ นี่ครับตัวแรก คู่กันนี่แหละพี่น้องมั่นกันนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปลดอีกก่อนพี่น้อง ได้สองแต้มแล้ว เหลือตัวใหญ่พี่น้องเดี๋ยวเขาจังเบิ้งมาอีก สิว่าสิพออีกบ่ โอ้ย ปลาโดน้อยแล่นสากหนาพี่น้อง ปลาโดน้อยตัวทอบบ่มือนี่ล่ะ แต่ว่าปลานกเขาใหญ่ตัวนั้นบ่บ่เห็นเลยพี่น้อง บ่ทันเห็นเลย ตัวใหญ่อีหลีครับตัวนั้น มันเห็นที่แรกเลยสามตัวมาสามตัวครับสองตัวที่ยิงได้แล้ว แม่นั่นใหญ่อีหลีครับ เอาครับพี่น้อง บ่เห็นอีกเลยครับ มีแต่ลูกปลาโดน้อยตัวทอนอยู่มือนี่ <laughs> สากไปสากมาอยู่ โอ้เสียดายอยู่ครับ ลงมาได้ยิงเลยครับอุ้มนี่ พ่อปลาสามตัว ได้ยิงสองตัว อุ้มเดียวเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิง่ายอุ้มแล้วครับ หมดถ่าหลายเสียแล้วบ่เห็น โผล่เลยตัวใหญ่ ตัวนั้นใหญ่เลยครับ บ่ว่าตัวใดบ่ได้ยิงตัวนั้นใหญ่เด้ <laughs> มันใหญ่อีหลีครับตัวนั้น แต่ก็ได้สองแต้มอยู่แล้วครับมองเดียวเลยครับ ไปใหญ่อุ้มพี่น้อง เอาครับพี่น้อง <laughs> ว่าสิไปยิงอีกบ่ได้ยิงหรอกครับ สิได้สองแต้มซ้ำนี่แหละพี่น้องฝนมาครับฝนตกพูดอ่ะ โอ้โห นี่แต่ว่าฝนบ่ตก มื้อนี้ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แม่ฝนฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนสีฟ้าครับดำปื้อๆพูดตกอยู่ถนนพุ่นพี่น้อง มืดครับพี่น้อง ปัดโถฝนไหม เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ครับคลิปหน้าจะพอกันไหม สองแต้มก็พอแล้วพี่น้อง บ่ได้มุดอีกหรอกฝนตกพี่น้องคลิปหน้าพอกันครับสวัสดีครับ